มันเป็นเครื่องจักรบาดนี่เห็นฟอร์ดเยอรมันก็เฮ็ดฟอร์ดฟอร์ดดังแล้วเด้
ฟอร์ด
ฟอร์ดอันดับหนึ่งของโลกเลยด้วยนะ
เรามานำคนเขาเด้
ฟอร์ดนี่
ผู้สัตฟังผู้สัตว์กรณี
เลยไปเอา
เออ
ไปร้อยเอาตัวอย่างเลยบ่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เด้
เออ เออ
ไอ้ที่มันบ่มีลิขสิทธิ์เนาะที่เนาะ
ร้อยเอา
ไว้เอาของเขา
ร้อยเฮ็ดแบบรถฟอร์ดได้โตโยต้านี่
เออ
ญี่ปุ่น
คนเรา
นี่
ไว้เขาเนาะ
ผู้จัดการ
ร้อย
ผู้จัดการระดับโลกผู้นี้นี่
บ่แม่นนิทานเด้
อืม
นี่เรื่องจริงนี่นี่
ยังจริงแล้ว ถ้าเป็นยังน้อยรถฟอร์ดนี่ว้ายห้างบ่เป็น
ว่า
อย่างนี้คือกัน แข็งรถแข็งก็ รถฝรั่ง มาที่ญี่ปุ่นมันมาเฮ็ดโตโยต้าดังจังได๋แล้ว
ขายดีกว่ายี่ห้อฟอร์ดละมัน
ขายดีกว่าซื่อๆแต่ว่า
เป็นอันดับหนึ่งเลยมัน
พุ่นใส่จักไผเป็นไผแล้ว
มันอยู่นำคนใช้น่ะมา
คนใส่
<laughs> บางนึงออกได้เดือนหนึงขับบ่ลงกงเกงมันสิทนส่ำใดมันก็ห่างคือกัน
ครับไปเข้าเสาไฟบ่
ขี่ไปเฮ็ดอ้อยคือเฮาก็พี่คือกัน
เออ ก็ว่ามันเก่งมันบ่แม่นเด้
รถฟอร์ดนี่รถแข็งแหนบบ่แข็งเหมือนแหนบฟัง รถบ่กว้างรถแคบด้วย
อืม
เขาจะขันตะก๊อก ฟอร์ด หนึ่งเดียวในโลกเพื่อน
อืม
แต่ว่าขายบ่ดีนำโตโยต้า
เนี่ยผู้สันทัดกรณี
ประเทศอื่นเขาก็ขายฟอร์ดนี่ล่ะประเทศไทยมันนิยมโตโยต้าซื่อๆแต่ละประเทศนั่นมันบ่คือกัน
ประเทศบ่ใช่ งานนิยมคนละหม่องอยู่ว่า
อืม
คืออินเดียเขานี่เขาใส่มอเตอร์ไซค์เขายังใส่ GTO อยู่เลยเขาว่าใส่
เออแม่น GTO คาวาซากิแม่น
อินเดียขี่กันยังเขายังใส่อยู่เนี่ย
เขาใส่อยู่เนาะ
ประเทศไทยมันเป็นบ้าซื่อๆเป็นบ้าโตโยต้า
มันนิยมคนละอัน ไทเฮาเป็นบ้าโตโยต้า
กินข้าวกับหยังน้อ
ทูเข้ม
พ่อใหญ่ไทยกินข้าวกับหยัง
ทูเข้มนี่
ทูเข้มป๊าดโถ
แซ่บอยู่
มื้ออื่นสิทอดมาให้อีกเด้อ
อ่า
กินสามมื้อแล้ว
ทอดมื้อละตัวหั่นล่ะเพราะว่าทอดมาสองตัวก็เหลือเมือบ้านคือเก่า
ซื้อเลขบ่ถือบ่
<laughs>
เบิ่งบินว่านับเงินหมดอยู่ ว่าเดี๋ยวมันจะกลับบ้านมาสั่งนะ
ไปก็ว่าจั่งซั้นล่ะ <laughs> กูสิปิ้นดากใส่หม้องเฮ็ดเวียกคักๆนี่ว่า
มันจะบ่ล่า
มึงออกเด้อมึงออกตัวกูซื้อนี่มึงตายว่ะ
มันถือมีว่ามันเดียว บ่เห็นหน้าแล้วก่อน
มึงมาย้านเราหนีจากงานอยู่บ่
บ่บ๊ายบายบ่บ๊ายบายซ้ำพุ่นน่ะ
อืม อืม แซ่บกินอยู่ไสก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะคันมันหิว
แม่มัน
มื้อคืนนี้แซ่บบ่
คืนนี่เผ็ดแซ่บเมื่อยโพด
เผ็ด <laughs> เจ้าสั่งเจ้าไปสั่งพ่อครัวใหม่เด้อ
เฮาจะไป ร้านอาหารจะไปยามเมื่อยหลายไปยามพักผ่อนจักหน่อย
ว้ายก็แม่นตั่วเนาะ
คืนไปร้อนๆโอ้ยไปกินเบียร์หลับ
บ่ร้อนจั่งใดเขาสิ สู่กินมื้อนั้นเนาะ
เบียร์3-4ขวดนอนนำยายสอดแจ้งมาเมื่อคืนโอ้